สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์มาอยู่ที่เมืองโบราณครับ หลายคนคงจะคุ้นกับสถานที่แห่งนี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามีอายุยืนยาวมาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหก ครับ สร้างขึ้นมาโดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยะพันธ์ มีความประสงค์อยากจะให้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งครับ แล้วก็เป็นสถานที่เรียนรู้สำหรับคนทั่วไป ท่านจึงเนรมิตพื้นที่ แปดร้อย ไร่ของที่นี่ครับ แบ่งออกเป็น สี่ ภูมิภาคตามภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็รวบรวมเอาสิ่งสำคัญสถานที่สำคัญของแต่ละภูมิภาคเนี่ยเอามาไว้รวมกันในที่นี่เลยครับ และวันนี้ยังพิเศษกว่านั้น เรามีงานเมืองโบราณ ไลท์ เฟส ครับ ซึ่งเป็นงานแสงสีเสียง ซึ่งฟังแล้วน่าสนใจที่สุดเลย ผมจะพาท่านเข้าไปชม ตามไกด์บี๋พาทัวร์มาเลยครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็เข้ามาอยู่ด้านในเมืองโบราณแล้วครับ บรรยากาศตอนเด็กนี่ย้อนกลับมาเลยฮะ ผมเคยมาที่นี่ครั้งสุดท้ายเมื่อสัก สามสิบ ปีก่อนและมากับโรงเรียน ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีครับ บำรุงรักษาเอาไว้สวยงามเลยนะครับ ก็ดัง เจตนารมณ์ของท่านผู้ก่อสร้างที่นี่ครับ ก็คือคุณเล็กและคุณประภัยนะครับ ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อได้ใช้ความคิดทบทวนไปมานานครั้งเข้า จึงเห็นว่าการที่วัฒนธรรมไทยต้องเสื่อมโทรมและอับเฉาลงทุกทีทุกทีนั้น ก็ด้วยเหตุผลที่มิได้มีผู้ใดนำเอายอดแห่งแก่นสารของวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ในหมู่ชนอย่างกว้างขวาง และถูกต้องบริบูรณ์ ด้วยการใช้รูปแบบง่ายๆ เข้าใจไม่ยาก โดยให้ประสานสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันสมัย ท่านทำเอาไว้อย่างดีเลยครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
และตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ด้านหน้าคุ้มขุนแผนครับ คุ้มขุนแผนเป็นเรือนไทยสี่หลัง ถอดแบบมาจากคุ้มขุนแผนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ ตามที่ได้อยู่ในบทประพันธ์เรื่องขุนช้างขุนแผนครับ เข้าไปชมด้านในได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินเข้าไป
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ยิ่งใหญ่ และเชิดชูความกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในสงครามยุทธหัตถี ณ บัดนี้ เจ้าพี่ จะยืนช้างอยู่ในร่มไม้อยู่ใย เชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันเถิด ให้เป็นเกียรติยศ สืบกัลปวสานแห่งกษัตริย์ชนช้าง เหมือนอย่างเราจะไม่มีแล้ว
เปรียเปรียงเสียงไม้แตกเป็นเท้าทานอิฐปูนรานราวสุดหลุด สลาย พระสันเพชรล่มแล้วนอเจ้าไทย ด้วยแรงไฟโหมสัตว์ประสาท ทอง เคยงามเด่นเรืองรุ่งสูงเสียดฟ้า มาถึงคราววอดวายใจเศร้ามองสิ้นแล้วอโยธยา น้ำตานอง เริ่มเรื่องร้องแล้วรุ่งโรจน์ร่วงโรย ลา เป็นตำนานราช เอ่ยพระสันเพชร แห่งขอบเขตสุวรรณ เอ่ยไอศูนย์ อยุธยามหานครเอ่ยอันไพบูลย์เกื้อกูลส่งต่อ เอ่ยก่อชาติไทย
Audio Jungle.
เรื่องเล่น ละครคนของคนไทย คติไทยว่าธรรมะ ชนะเอออาธรรม เอยพาลีคาทรพีโลหิตไหลเทวดาดีใจ ที่รุนหลังสุขีพิลาเข้าใจผิดว่าโลหิตจางจึงปิดถ้ำตามคำสั่งที่พาลีเอ่ย อา โนมานลอบรวมรักสุพรรณมัจฉา กำเนิดลิงครึ่งปลา มัจฉานุ
ครับเพื่อนๆ และวันนี้นี่ก็คือไกด์บี๋พาทัวร์พาเที่ยวเมืองโบราณ และงานเมืองโบราณ ไลท์ เฟส ครับผม อยากให้ท่านได้มาอยู่ตรงนี้กับผมด้วย สวยงามมาก ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์แฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์แล้วก็กด subscribe ครับ YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
มาถึงคราวอดวายใจเศร้า มอง